แฮ่มีผมด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้โหทุกวันนี้เนี่ยนะครับเวลาเห็นตัวเองในกล้องหรือในจอเนี่ยนะครับ ก็ยังตกใจนะครับว่านี่ใครวะเนี่ยอ๋อตัวกูเองนะครับ ซึ่งแน่นอนเนี่ยนะฮะก็บางท่านก็อาจจะทราบแล้วนะฮะผมก็ได้ทำคลิปไปเมื่อก่อนหน้านี้ว่า นะก็ปีใหม่ New Year New Hair นะครับ ก็เป็นนะเขาเรียกว่าปณิธานปีใหม่ของผมในปีที่แล้วว่าผมจะลองกลับมาไว้ผมรักษาเรื่องผมกลับมาลองเลี้ยงผมดูสักหน่อยนะฮะก็ยังดูบางๆ ยังไม่เต็มที่เดี๋ยวมันจะต้องเขาเรียกว่าเดี๋ยวมันจะต้องรักษากันต่อไปเนี่ยนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่า am I having a bad hair day today นะครับ so have a bad hair day เนี่ยนะครับก็จะแปลว่าเป็นวันที่แบบนึกออกไหมเราออกไปแล้วเราเห็นผมตัวเอง แล้วก็พยายามจัดทรงนั่นนะฮะซึ่งจะเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้ทำมาประมาณ 20 ปีนะครับ <laughs> ก็จะต้องมาพยายามจัดทรงว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมกูจัดทรงแล้วมันดูไม่ดีเลยวะจัดทรงไหนก็ดูไม่ได้ แต่บางวันเนี่ยนะครับไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรนะครับ ผมมันรู้สึกมันดูสละสลวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ so have a bad hair day เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นความหมายตรงว่านะเป็นวันที่เรารู้สึกว่าผมมันดูไม่ดีหรือจัดทรงไม่ได้ แต่มันก็เป็นสำนวนเหมือนกันนะครับ ก็คือ having a bad hair day มันก็จะแปลว่าเป็นวันที่เหมือนบัดซบหรือวันที่แบบไม่ได้ดังใจหรือปัญหาหรือเรื่องราววุ่นวายเยอะแยะมารุมเร้าเรานั่นเองครับ I'm having a bad hair day today นะครับนะฮะก็จะเป็นสำนวนที่ใช้ได้เหมือนกันครับดังนั้นวันนี้เราก็เลยมีนะฮะธีมของเราวันนี้ก็จะเป็นธีมเกี่ยวกับสำนวนของเรื่องราวของสีนั่นเองครับ ซึ่งสีต่างๆเนี่ยนะครับพวกเราชาวไทยก็รู้จักกันอยู่แล้วนะ red green blue black white อะไรเงี้ยเนาะเนี่ยนะครับแต่รู้ไหมครับว่าสีหลาย ๆ ตัวก็มีสำนวนเนี่ยนะครับที่เราสามารถหยิบเอาไปใช้ได้เลยทีเดียวครับ เรามาดูจากสีที่หนึ่งนะครับก็คือสีก็คือคำว่าสีคือคำว่า colors นั่นเองเนี่ยนะครับ She showed her true colors นั่นเองเนี่ยนะครับ She showed her true colors ก็จะแปลว่าอะไร นางแสดงสีที่แท้จริงของตัวเองออกมา ผมว่าคุณน่าจะเดาได้นะครับ นั่นก็คือแสดงธาตุแท้ของตัวเองออกมานั่นเองครับ ซึ่งมีเพลงนี้ของ Phil Collins ด้วยนะครับ ซึ่งในเพลงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า Phil Collins ก็จะร้องมาว่า
But I see your true colors.
And I see your true colors shining through. So true colors ก็ไม่ได้แปลว่าแค่จะเป็นธาตุแท้ในเรื่องไม่ดีนะครับ แต่จะเป็นธาตุแท้นะฮะหรือตัวตนที่แท้จริงที่เป็นเรื่องราวที่ดีก็ได้นั่นเองครับ เรามาดูสีต่อไปนะครับ นั่นก็คือสี <laughs> ไม่ต้องมีผัวหน่อยนะครับเพื่อนๆ ก็คือสีแดงกันดีกว่านะครับแม่สีแดงนั่นนะฮะมีหลากหลายเรื่องราวที่เราสามารถที่จะรับรู้ได้สีแดงจะมีสำนวนหรือพวกวลีเยอะเลยทีเดียวครับ อันแรกเลยนะครับก็คือฝ่าไฟแดงนะครับ มีใครรู้จักกันบ้างครับสำนวนนี้ฝ่าไฟแดงครับ มีใครรู้ไหม ผมใบ้หน่อยก็ได้นะครับ และคำตอบนะครับคือ run a red light นั่นเองนะครับ so run a red light ก็จะแปลว่าฝ่าไฟแดง ถ้าเป็นอดีตก็คือ I ran a red light นะฮะ แล้วถ้าเราจะได้วลีนี้นะครับ I got a ticket for running a red light นะครับ ถ้าคุณนั้นไม่รู้สำนวนนี้ พอคุณฟังฝรั่งเขาพูดมาคุณอาจจะงงอะไรวะ ได้ตั๋วอะไรมา แล้วไปวิ่งไฟแดงอะไรของมึงวะเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราชาวไทยบางที เราจะไม่เข้าใจครับว่าที่จริงฝรั่งกำลังใช้สำนวนหรือ คำวลีเนี่ยนะครับ ซึ่งวลีก็คือ phrase หรือสำนวนคือ idiom เนี่ยมันก็คือเวลาสองคำขึ้นไปมารวมตัวกันแล้ว มันก็จะมีความหมายเนี่ยนะครับ ที่อาจจะมีความหมายแฝงหรือความหมายเฉพาะของมัน so I got a ticket ไม่ได้แปลว่าได้ตั๋วอะไรนะครับ แต่ได้ใบสั่ง I got a ticket for running a red light ก็จะแปลว่าได้ใบสั่งมา เพราะไปฝ่าไฟแดงนั่นเองครับอีกสักอันนึงนะครับของสีแดงเนี่ยนะครับก็คืออะไรครับ <laughs> แน่นอนนะครับ ก็คือผมเนี่ยก็อาจจะงงว่าคุณอาจจะงงว่าทำอะไรวะ ก็กำลังทำตัวเป็น burglar และไม่ใช่แซนด์วิชเนื้อบดนั่นมันเบอร์เกอร์นะครับ a burglar ก็จะแปลว่าโจรย่องเบาส่วนแน่นอนนะครับ โจรย่องเบาเนี่ยนะครับ ก็เข้ามาจะมาขโมยของในบ้านไฟยังมืดนะฮะยังไม่มีใครเปิดไฟก็คลำหาสวิตช์ไฟ ปรากฏว่าอะไรครับ เจ้าของบ้านนั้นต้มชาต้มกาน้ำไว้ก่อนไปนอนนะฮะไอ้นี่ก็ไปไงฮะไปจับเนี่ยนะฮะไปจับกาน้ำมาปั๊บร้องเจี๊ยกร้องจากเลยนะครับ เจ้าของบ้านก็ได้ยินเสียงก็ลงมาไอ้นี่ก็ต้องวิ่งออกไป แต่ปรากฏว่าอะไรครับก็คือใครเอ่ยมือพองมือแดงก็คือโจรที่เข้ามาในบ้านเรานั่นเองครับจับได้ดินี่ไงเนี่ยมือพองมือแดงเนี่ยมึงเป็นคนเข้ามาจะมาขโมยของในบ้านกูใช่ไหมผมเปล่านะ ผมเปล่านะเปล่าบ้าอะไรเนี่ยจับได้มือแดง ซึ่งแน่นอนเนี่ยนะครับถ้าเป็นคนไทยก็จะบอกว่าจับได้คาหนังคาเขา ถ้าเป็นชาวไทยเนี่ยแม่ผมบอกว่าคือชาวบ้านเนี่ยเขาจะไปขโมยวัวขโมยควายเขากำลังนำวัวควายออกจากนะครับจากไร่แล้วเจ้าของฟาร์มก็บอกเฮ้ยทำอะไรอ่ะผมเปล่านะเปล่าบ้าอะไรจับได้คาหนังกับคาเขาอะไรเงี้ยนะครับแต่ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า catch someone red-handed นั่นเองนะครับ catch someone red-handed นะฮะอย่างเช่นตัวอย่างที่ผมชอบใช้นะครับ catch คือช่องหนึ่ง caught อย่าลืมนะถุย caught ถุยเนี่ยเป็นช่องสองเนี่ยนะครับส่วนมากสำนวนนี้จะต้องใช้เป็นบริบทอดีตนะครับก็นะครับมันจะเป็นอันหนึ่งที่นะครับสมัยก่อนก็รู้สึกว่าก็พูดไปก็ไม่มีปัญหา แต่ในยุคนี้อาจจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ แต่ก็ขออนุญาตใช้ตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับขำๆนะอย่าคิดมากนะฮะก็อย่างเช่นนะครับ ผู้หญิงนะฮะคนหนึ่งไปเล่าให้กับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงนะครับนะร้องไห้โฮเลย แล้วก็เพื่อนอีกคนก็เลยถามว่า what's the matter นั่นเองเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้แปลว่ามวลสารคืออะไร แต่ what's the matter ก็จะแปลว่าเกิดอะไรขึ้น หรือ what's wrong ถ้าแปลตรงๆก็จะแปลว่าอะไรผิดอะไรผิด แต่ไม่ใช่นะครับ what's wrong ก็จะแปลว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรเหรอนะครับไอ้น้องคนนี้กำลังร้องไห้นะครับ ก็บอกว่า <laughs> I caught my husband red-handed นั่นเองนะครับ I caught my husband red-handed คือจับนะฮะจับสามีนะฮะได้คาหนังคาเขา ไอ้เพื่อนอีกคนนึงก็เลยของขึ้น ผู้ชายสมัยนี้มันเจ้าชู้จริงๆแล้วนะ ชอบมีเมียน้อย และอีกคนนึงก็เลยตอบกลับไปว่า I caught my husband red-handed with another man เอ้านะฮะอะไรเงี้ยนะครับจับสามีตัวเองได้คาหนังคาเขากับชายหนุ่มอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ นะครับก็นั่นก็คือนะขำๆกันไปนะครับ นี่ก็คือการเรียนสำนวนผ่าน story ผ่านบริบท เพราะเราพูดเสมอว่าภาษาอังกฤษคือ content แล้วเราจะเรียนรู้ content ได้ดี โดยมี context ก็คือมีบริบทหรือมีสถานการณ์นั่นเองครับ เราจะต้องมีเขาเรียกว่า information นะฮะผ่าน situation นะครับ ต่อมานะครับเรามาลองดูสีเขียวกันบ้างดีกว่านะครับ สีเขียวครับผม แน่นอนครับสำนวนนี้ชาวไทยก็ใช้ฝรั่งก็ใช้เนี่ยนะครับ เป็นสำนวนเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งนะฮะเราจะได้ยินสำนวนนี้นะครับ ได้ไฟเขียวแล้วนะฮะหรือเจ้านายให้ไฟเขียวแล้ว ได้ไฟเขียวก็คือ get the green light ให้ไฟเขียวก็คือ give the green light นั่นเองเนี่ยนะครับ อย่างเช่นจะบอกว่า my boss gave me the green light เนี่ยนะฮะก็คือแปลว่าเจ้านายให้ไฟเขียวเนี่ยนะครับที่จะไปทำโครงการนี้ต่อไปเนี่ยนะครับ We got the green light to proceed with the project เราได้ไฟเขียวคือได้รับอนุมัติที่จะไปดำเนินการต่อกับโครงการนี้ หรือฟังเพลงนี้ของ
Okay.
Pitbull ก็ได้นะครับ Give me the green light 'cause I'm ready to go.
Give me the green light.
ก็คือน้องจ๊ะพี่ขอไฟเขียวแล้วได้ไหมอนุญาตอนุมัติให้พี่จีบ อนุญาตให้พี่นั้นไปหาได้ไหมเนี่ยนะครับ เพราะว่าพี่เนี่ยพร้อมจะไปแล้วนะครับ เพราะเวลาเรารู้จัก idiom หรือว่าพวก phrase นะครับ หรือแม้กระทั่ง proverb ก็คือสำนวนสุภาษิตหรือวลีต่างๆ ยิ่งเยอะเนี่ยเราจะดูหนังฟังเพลงได้เยอะมากๆ แล้วเราจะเข้าใจ เช่นนะครับ You can count on me like one two three I'll be there อะไรเงี้ย
You can count on me.
แค่เพลงนี้ของบรูโน่เนี่ยนะครับ ดาวอังคาร <laughs> นะครับอันนี้ไม่ต้องเล่นขนาดนั้นก็ได้บรูโน่มาร์สเนี่ยนะครับเขาก็ยังนะฮะมีการมาเล่นเลยใช่ไหมก็คือ you can count on me ถ้าแปลตรงๆก็คือคุณสามารถนับบนตัวฉัน 1 2 3เนี่ยนะครับอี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 เอ๊ะเดี๋ยวกันนะ ถ้านับบนตัวฉันแล้วก็1 1 2 3ทำอะไรกันวะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น You can count on me ไม่ได้แปลว่าคุณสามารถมานับอยู่บนตัวฉันได้ แต่ you can count on me ก็คือคุณไว้ใจฉันหรือคุณพึ่งพาฉันได้นะ one two three แค่นับ 1 2 3 ก็คือประมาณว่าแบบด่วนทันใจ I'll be there I'll be there ก็มีอยู่สองนัยยะนะครับ คือเดี๋ยวผมจะไปหาถึงที่เลย หรือจะแปลอะไรครับ แปลว่าผมพร้อมจะเขาเรียกว่าสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือคุณหรือเป็นกำลังใจให้คุณเสมอนั่นเองครับน่านะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะต่อไปนะครับเรามาลองดูสีน้ำเงินกันหน่อยดีกว่าไหมครับ เช่นเสื้อสีฟ้าผมเนี่ยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยนะฮะแล้วฝรั่งก็บอกว่า Are you feeling blue นะครับ No, but I am wearing blue นะครับเขาไม่ได้ถามว่าคุณรู้สึกสีฟ้าหรือเปล่า ถึงสีฟ้าเวลาหิวนะครับ แต่ว่า feeling blue เนี่ยนะครับ มันก็เป็นสำนวนที่จะแปลว่าอะไร แปลว่ารู้สึกเศร้าหมองหรือรู้สึกหดหู่นะฮะละเหี่ยใจนั่นเองนะครับ หรือว่า Why do you look so blue today นั่นนะครับ look blue หรือ feeling blue นั่นเองนะครับส่วนแน่นอนครับ ก็ไม่ได้เป็นตัวสีน้ำเงินเหมือนอวตารนะครับ ไม่ใช่ avatar นะฮะ ก็คือ I am blue นะครับ so blue ตัวนี้แปลว่าเศร้าหมองนะฮะ หรือว่านะรู้สึกซึมเศร้า หรือรู้สึกมันชีวิตมันบัดซบนั่นเองครับผม อีกอันหนึ่งนะครับ โอ๊ยแป๊บนึงนะฮะแป๊บนึง ฮัลโหล ครับ ฮะ อ๋อจ้าไปไงโอ้โหร้อยวันพันปีโทรมาได้ไงจ้ะเนี่ยอ๋อคิดถึงเหรอโอ้โหจ้าจ้าโอเคนะแต่ว่า ต้องไปก่อนนะเมียอยู่จ้า
คริสโตเฟอร์ใคร
<laughs> สวัสดีจ้าพูดตายแล้วเนี่ยนะครับเฮ้ยดูสิครับอยู่ดีๆแฟนเก่าโทรมาครับผมคุณผู้ชมแล้วก็มาบอกว่าคิดถึงเฉยเลยเนี่ยนะครับแม่ไม่รู้ที่เลยนะครับไม่รู้งานเย็นๆแบบนี้รู้อยู่ว่าเขาอยู่บ้านนะครับอยู่ดีๆแฟนเก่าก็โทรมาแบบไม่ได้คาดคิดว่าจะโทรหรือว่าไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงเลยมาแบบไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้คาดคิดนะครับ My ex girlfriend called me out of the blue นั่นเองครับ out of the blue ก็คืออะไรครับมาจากท้องฟ้าที่แบบเห็นท้องฟ้าสีคราม แล้วก็นะครับโดนฟ้าผ่าแล้วก็เราตกปลานะครับแล้วก็นะท้องทะเลสีฟ้าครามแล้วก็โดนฉลามกระโดดออกมาก็คว้าเราลงไปกินนะฮะฉลามคว้าเราไปกินนะครับไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะฮะ <laughs> อันนั้นไก่นะครับแต่แน่นอนครับ out of the blue ก็จะแปลว่าแบบมาแบบไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้ทันคาดคิดมาก่อนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับมีคำว่า blue อีกสักหนึ่งอันแล้วกันนะ How often do you practice your English นะครับ sometimes นะครับบางครั้งนะครับหรืออาจจะเป็น once in a while นะ once in a while ก็ยังแปลว่าบางครั้งนะอันนี้ก็เป็นวลีนะครับหรืออาจจะเป็น once in a blue moon once in a blue moon หนึ่งครั้งเมื่อไหร่ที่พระจันทร์เป็นสีน้ำเงินแปลว่าอะไรแปลว่านานๆทีนะครับจะมาฝึกกันอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับ <laughs> อยากจะบอกนะครับว่ายิ่งนานๆทีได้ฝึกหรือยิ่งนานๆทีได้เรียนเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะไม่เนียนไปกับชาวโลกนะจ๊ะอันนั้นก็เลยอยากจะฝากบอกนะครับว่าคุณควรจะต้องเรียนและฝึกภาษาอังกฤษอยู่กันเรื่อยๆยิ่งทิ้งนานหรือว่ายิ่งแบบนานๆทีถึงจะกลับมาฝึกนานๆทีถึงจะไปพูดนานๆทีจะไปเรียนภาษาอังกฤษสักครั้งหนึ่งเนี่ยจะทำให้ภาษาอังกฤษคุณนั้นมัน rusty นะครับ rusty ก็แปลว่าอะไรก็คือสนิมขึ้น Your English is rusty ภาษาอังกฤษมันก็ไม่ได้เป็นตัวตนมันก็คงจะไม่มีสนิมมันไม่ได้ไปตากลมตากแดดตากฝนแต่มันก็เป็นสำนวนวลีได้ดังนั้นมันถึงเวลาที่คุณจะต้องมา brush up ก็ไม่ได้แปลว่ามาแปรงฟันหรือมาปัดอะไรแต่ brush up ก็เป็นวลีที่แปลว่ามารื้อฟื้นมาปัดฝุ่นภาษาอังกฤษสักหน่อยดังนั้นอยากจะฝากบอกนะครับว่าจะเห็นได้นะครับว่าผมกำลังสอน idioms นะฮะทั้งสำนวนนะฮะทั้ง phrases คือวลีและแม้กระทั่งพวกสุภาษิตก็คือ proverbs นะครับกับคุณผู้ชมในคลิปนี้แล้วผมก็สอนมันนะครับในคลิปต่างๆในละครต่างๆนะครับใน Chris Job Chris Delivery นะครับแล้วก็มีครูดีๆเขาก็สอนกันอีกเยอะแต่ถ้าวันนี้นะครับคุณผู้ชมนั้นอยากจะรู้นะฮะสำนวนวลีและสุภาษิตแบบสนุกง่ายใช้ได้จริงเป็นร้อยนะฮะพูดได้เลยครับเป็นร้อยร้อยอันที่เขาใช้กันเป็นประจำในสังคมโลกนานาชาติของการพูดภาษาอังกฤษก็ฝากไว้นะครับในเดือนกุมภามีนานี้ ผมเองอาจารย์คริสก็จะมีคอร์สนะครับ เพราะว่ามีคนก็ชอบถามเยอะผมก็เป็นครูสอนภาษาอังกฤษก็ทำอยู่แค่ 3C แล้วนะครับ C ที่ 1 ก็คือทำคอร์ส ก็ในยุคนี้ไม่ได้มีโรงเรียนแล้วก็ทำคอร์สออนไลน์ ก็จะมีคลิปนะฮะก็เป็นคลิปฟรีให้คุณผู้ชมดู หรือถ้าบริษัทไหนอยากจะได้คลิปแปลว่าแบบเฉพาะเจาะจงสำหรับธุรกิจคุณก็นะฮะเรียกเราไปได้นะครับหรือเราก็ทำแคมป์แล้วก็ทางองค์กรต่างๆ เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคอร์สภาษาอังกฤษคลิปภาษาอังกฤษหรือแคมป์ภาษาอังกฤษเราก็จัดกันอยู่นะครับแต่สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษกับครูอีกสักหนึ่งคนจากหลายสิบหลายร้อยครูดีๆในประเทศไทย ผมอาจารย์คริสก็มีคอร์สสอนภาษาอังกฤษประจำเดือนคือ Chris English Online Course of the Month นะครับในเดือนกุมภามีนานี้นะครับเราเรียนกันทุกวันพุธพฤหัสนะครับตามตารางนี้ในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมนะครับเรียนกันนะครับ2ทุ่มถึง4ทุ่มแต่ผมก็จะแถมเวลาให้เสมอ4ทุ่มครึ่ง4ทุ่ม59นะครับเรียนกันเนี่ยนะครับ10 ครั้งนะฮะแต่ผมก็แถมครั้ง 11 12 เป็นประจำไม่ใช่โทรสั่งพิซซ่าแต่ 11 12 ครั้งต้องมานะครับและราคาเนี่ยนะครับก็ยังเป็นราคาเดิมจากปีที่แล้วอยู่นะครับ 999 บาทเหมือนเดิมนะครับผมก็ตกแล้วครั้งละ 99 บาทนะฮะก็เรียนกับผมสดๆกันนะครับในคลาส Zoom ไม่ใช่ Classroom ในคลาส Zoom นะครับแล้วถ้าใครนั้นอยากจะมาดูย้อนหลัง หรือว่ากลับมาดูไม่ทันเพราะติดธุระติดงาน ก็สามารถมาดูย้อนหลังกันได้นะครับหรือจะดูซ้ำคือเรียนแล้วสดๆนะเรียนไลฟ์กับผมแล้วเพราะเราสอนสดนะครับไม่ได้เป็นเทป เรียนสดกับผมเสร็จปั๊บก็อยากจะมาดูซ้ำอีกสักรอบก็สามารถดูได้ เพราะเราจะอยู่ใน Facebook กลุ่มปิดกันนั่นเองนะครับดังนั้นในคลาส Zoom กับ Facebook กลุ่มปิด แล้วก็จะมีชีต PDF เยอะแยะมากมาย ที่จะส่งไปให้ท่านสามารถอ่านนะครับทบทวนกันได้ และแน่นอนครับที่ก็จะเป็นตัวอย่างของคลาสเราที่กำลังจะสอนนะครับในเดือนกุมภามีนานี้นะครับดังนั้นถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ผมก็ในยินดีที่จะมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะให้กับท่านอีกหนึ่งพลังอีกหนึ่งคน เพราะไม่อยากให้คุณนั้นเป็นคนที่ซ้อมใช้หรือเรียนภาษาอังกฤษแบบ once in a blue moon once in a blue moon ก็คือนานๆทีถึงจะซ้อมใช้หรือเรียนรู้หรือฝึกฝนนั่นเองครับ และอยากจะบอกเลยนะครับว่านี่นะฮะจะเป็นโอกาสทองเอ้ยไม่ใช่นะครับ โอกาสทองของคุณนะฮะที่จะมาฝึกภาษาอังกฤษกันได้ในราคาที่ย่อมเยาสุดๆ It is a golden opportunity โอ้ a golden opportunity นะครับ เป็นโอกาสทองนะฮะที่คุณจะมาฝึกภาษาอังกฤษกันได้ เพราะผมก็อยากให้คุณผู้ชมนั้นเก่งภาษาอังกฤษกันสักที ไม่อยากให้คุณผู้ชมนั้นเป็นคนที่เวลาเจอชาวต่างชาติ แล้วเราก็รู้สึกป๊อตหรือรู้สึกกลัวก็คือ chicken out ก็ไม่ได้แปลว่าไก่ตื่น แต่แปลว่าไก่มันบินออกเนี่ยนะครับ หรือผมก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมนั้นเป็นคนที่ yellow อ่ะผมไม่ได้ว่าคุณผู้ชมเป็นชาวเอเชียนะครับ <laughs> นะครับ อ่ะไปลองดูคลิปนี้ดีกว่าในหนังเรื่อง Back to the Future นั่นเองเนี่ยนะครับ ตอนที่บิฟมาถามมาร์ตี้แม็กฟลายว่า
I said no. What's wrong, McFly? Chicken?
You chicken? That's it, isn't it? Nothing but a little chicken. Look, just leave my friends alone. Oh, what's wrong, dude? You yellow?
นั่นไงนะฮะ เห็นไหมครับ นี่แหละตัวร้ายเนี่ยนะครับ ตัวบูลลี่ในเรื่องนะฮะ ก็มาถามพระเอกว่า are you yellow นะครับนะ are you chicken นะฮะ แปลว่าอะไร ตัวเหลืองหรือเปล่าเนี่ย เป็นไก่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อันนี้สองอันนี้ก็จะเป็นสำนวนว่ากลัวหรือเปล่า เพราะเวลาคนกลัวก็จะหน้าซีดหน้าเหลืองเนี่ยนะครับ แล้วเขาบอกว่าสัตว์ที่กลัวที่สุดและขี้ขลาดสุดก็จะเป็นไก่นั่นเองครับ เจออะไรก็บินหนีอาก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 กันก่อนนะครับ ดังนั้นก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมนั้นกลัวการพูดภาษาอังกฤษกันต่อไป ดังนั้นถ้าไม่อยากจะกลัวภาษาอังกฤษ อยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น สิ่งแรกเลยคือต้องเข้าใจว่าการพูดการฟังเป็นทักษะ อยากมีทักษะต้องกลับไปถามว่ามีความรู้หรือเปล่า และมีความรู้อะไร ความรู้หนึ่งอย่างที่ต้องรู้กันอย่างแน่นอนในโลกนานาชาติ คือต้องรู้จักสำนวนวลีและแน่นอนครับพวกสุภาษิตเยอะๆ และผมรับประกันนะครับว่าสิ่งที่ผมจะคัดสรรมาให้คุณนั้น จะเป็นสุภาษิตสำนวนที่สนุกง่ายและใช้ได้จริง และเป็นสำนวนที่เขาใช้กันอย่างแพร่หลาย เพื่อที่คุณนั้นจะสามารถสื่อสารกับฝรั่งหรือชาวต่างชาติได้ดีขึ้น
Okay.
และดูหนังฟังเพลงได้สนุกสนานกันมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับ I have to wrap up this clip นะครับ wrap up ก็แปลว่าห่อนั่นเองนะครับ แต่เฮ้ก็ไม่ใช่ห่อนะครับ แต่ว่า wrap up นอกจากจะแปลว่าห่อ ก็จะแปลว่าการสรุปปิดจบคลิปนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นก็ขออนุญาต wrap up คลิปนี้นะฮะ แล้วมาพบกันต่อไปในคลิปหน้ากับอีกหลายสำนวนอีกหลายวลี เพราะตลอดเดือนมกราคมกุมภามีนานี้ เราจะมาสอนเนี่ยนะครับ พวกสำนวน idioms และ phrase มันๆ ในเพจ Ajarn Chris หรือในช่องของ Ajarn Chris กันอย่างแน่นอน แต่ถ้าใครอยากได้แบบเข้มข้นเจาะลึก และอยากจะมาถามอะไรผม เช่นวันก่อนมีคนถาม you can count on me เป็นสำนวนใช่ไหมคะของ Bruno Mars ใช่ครับ
You can count on me.
แล้ว Versace on the floor ล่ะคะ อันนี้เป็นสำนวนแปลว่าอะไร อันนี้ไม่ได้เป็นสำนวนครับ อันนี้เป็นตรงๆก็คือเขาจะนะจะอะไรกัน แล้วเขาก็บอกผู้หญิงว่าถอดชุด Versace นะฮะหรือ Versace เนี่ยนะครับ แล้วก็โยนบนพื้นซะ เพราะว่าคืนนี้คงจะไม่ได้ใส่ทั้งคืน <laughs> ดังนั้นผม
Versace on the floor.
ขออนุญาต wrap up นะฮะ wrap up ตัวเองด้วยนะครับ ก็คือห่อตัวเองไปแล้วนะครับ เพราะว่าถึงผมจะเป็นคนไม่หล่อ แต่ก็น่าห่อกลับบ้านนะครับ ถุยไปดีกว่าครับ